work <laughs> i have the antidote let me help you down <laughs> gotta make my move stop fighting me this is the only way to get you back We could have finished this already. <laughs> Stay still. I saved you before. I'll save you again. โอเคจบสักทีนีไวเอ้เสียงดังบิโอไม่ทนนะ อย่าหนีเลยเป็นมากกว่าลิษตาแล้วตอนนี้กลายเป็นกอฟิล่าแล้วตอนนี้ไม่มีเวลาตามล่ากิ้งกะแล้วว่าในนิวยอร์กจริงๆนี่มันไม่ควรเกิดขึ้น หยุดคุณกำลังทำร้ายคนนะเยี่ยมทีนี้แต่มีตำรวจมาร่วมด้วยหลบไปคนละเลือนออกซับมัวแล้วตอนนี้เมื่อกี้ช้าหน่อยนี่ หน่อยเอ้ยจะหนีไปไหนผมจัดการเองคุณตำรวจไม่ได้ช่วยเลยล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยคอนเนอร์ ยดสักทีผมไม่อยากทำแบบนี้เลยอยู่ยยยน,นิ่งๆสิพวกนักล่าเอาจริงนี่วอนหาเรื่องนละ เวนักล่าทั้งหลายบอกแล้วอย่ามายุ่งเผือจะล่าลิสาร์แล้วเอ้ยหนีจังเลย เอาแล้วนะเข็มลูกเข้าไม่ได้บ้าเอ้ยเข็มมันติดฉันไม่ยอมเสียยาไปหรอกนะ จะบินหรือไงไม่มีให้หนีแล้วคอนเนอร์ช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่งดงามจริงๆ ทุวยแล้วนั่นมัน Regeneration is so you won't die. so gross. Like a hook, Jen. Fine. I have to hurt you. Hot, Jen. I like gun. After all the times I've helped you, I figured you should return the favor for once. You're too weak to get control back, aren't you? I'm going to punch you out right No wonder your family left you. You're not strong enough. <lishing> uh. Seriously? the tail is taking evolution way too far. They're scared of you. ลส,สลบซะคอนเนอร์อย่าให้มันเป็นเรื่องยากเลยฉันทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคุณจำเขาได้ไหมแฮร์รี่ He's dying, Doc. He's dying. He's dying. I can inject the antidote into his gums if I get close enough! Yeah. Time for your medicine. งั้นแปลว่าด็ออร์คอเนอร์กลับมาแขนเดียวใช่ไหมเนะี่ยท่าเดานะใช่แขนเดียวนะครับเปิดตูดด้วยเหมือนเมื่อกี้ <c oughs> ไปเอามาจากไหนแฮร์รี่อสบอร,ร์นเขาบอกว่าคุณเป็นคนออกแบบมามากับฉันเป็นอย่างที่คิดไว้ม่ผิด บาาทอ่นี่คือซีบิวตอนมาแรกแรกๆเลยนะครับคอนเนอร์มันอยู่นี่เออโววววถอยไปถอยไปฉันจะเข้าไปดูเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าทึ่งจริงๆเ ยิงมันออกไปยิงเลยโอ้ชุดเปลี่ยนเลยนั่นคืออะไรมันเป็นเศษชิ้นส่วนอุกกาบาตที่ตกน,กนอกเมืองเมือม่อหลายปีก่อนเราไปเจอมันที่นั่น นี่ผมเอาเอเลียนเราเรียกมันว่าซิมบบโอตม,มันเชื่อมกับโฮสต์เจ้าของร่างในระดับที่เล็กเล็กกว่าเซล์และอย่างกรณีของเราแฮร์ร <Os> ี่ออสบอนเขายกบันให้เธอก็ไม่เชิงครับผมบาดเจ็บแล้วแล้วมันก็เลือกเธอ นั่นหมายความว่าอันตร,รายกว่าที่ฉันคิดเลยนะนี่เราต้องแจ้งอสอสคอปแล้วเราต้องทำลายมันทำลายเราเหรอคุณบอกว่ามันเลือกผมด็อกมันทำให้ผมเป็นสไปเดอรแมนที่เก่งกว่า โอเคสิบโอดควบคุมร่างเกือบสมบูรณ์แล้วมั้งเนี่ยพบตัวเป้าหมายแล้วกําลังตามไปว้าวโอว้ชุดใหม่นะ MJ เอ็มเจดีใจที่โทรมาเป็นไงบ้างแค่มาโทรถามเรื่องแฮร์รี่ว่าแต่นายเป็นไงอ่ะฉันเห็นข่าวนายและลาลิซาร์ดสบายคอนเนอร์หายดีแล้วชุดใช้งานก็ได้ดีเห็นว่ามันชื่อซิบิยโอโอ้แล้วมันเป็นเอเลี่ยนหลุดโลกไปเลยว่าไหม I also couldn't have stopped Connors without it! Peter, the two of you tore through half the city! Like, did you see what you did to the museum? I'm honestly surprised nobody got killed. I'm not. And you know I had to cure him somehow. I mean, should I have just let him keep destroying things on his own? That's not the. I want to work here for the rest of the night. My muse for a new Jonah proof article has finally struck. Maybe I'll have something to show you if you come back later. in meantime let's see who c โอเคงั้นเดี๋ยวเองกลับมาเจอกับผมปีเตอร์ในชุดซิบิโอในตอนหน้านะว่ามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปีเตอร์เริ่มจะคุมตัวเองบางเวลาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าซิบิโอมันทำการเพิ่มความเครียดกราดในตัวปีเตอร์นะก็เดี๋ยวดูกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ค้างนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้มันมา เป็นคลิปเดียวกันให้ได้นะครับก็แล้วกลับมาเจอกันตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณและก็สวัสดีครับบ๊ายบาย